วาเวกฮอดดาวยิงทีมชาติเนเธอร์แลนด์และ Manchester United ออกมาตอบกลับคำวิจารณ์ผ่านสื่อดังหลัง ถูกมองว่าเป็นหัวหอกที่ยิงประตูไม่เป็น วาเวกฮอดดาวยิงอัศวินสีส้มทีมชาติเนเธอร์แลนด์และแข้งสัญญาเช่าจนจบฤดูกาลนี้ของปีศาจแดง Manchester United ทีมดังแห่งศึก premier league อังกฤษภายใต้การนำทีมเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนบ้านเดียวกันออกมาตอบกลับคำวิจารณ์ผ่านสื่อดังหลังถูกมองว่าเป็นหัวหอกที่ยิงประตูไม่เป็น เป็นที่เข้าใจกันว่าวาเวกฮอดได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับอัศวินสีส้มทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในเกมล่าสุดศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่มบีนัดที่สองที่ทีมเอาชนะยิบรอนตาไปได้ สามต่อศูนย์ แต่ทว่าในรายของวาเวกฮอดกลับไม่สามารถทำประตูได้ แม้ทีมคู่แข่งที่เกมนี้เหลือ สิบ คนผิดกับนาธานอาเกกองหลังที่เบิ้ลได้ สอง ประตู ส่วนอีกลูกเป็นของเมมาฟิสเดปาย ล่าสุดวาเวกฮอดออกมากล่าวว่า ผมมีโอกาสที่จะทำประตูได้หลายครั้ง แต่มันก็แค่เกือบเป็นประตูมันจะเรียกว่าโชคร้าย หรือเปล่าผมไม่รู้ หรือมันยังมีในเรื่องของคุณภาพเข้ามาเกี่ยวข้องคุณต้องซื่อสัตย์กับเรื่องนั้นด้วย ในฐานะกองหน้าคุณต้องทำประตูในเกมแบบนี้ให้ได้ เกมล่าสุดกับยิบรอนสตาร์ แน่นอนว่าตอบแทนความเชื่อมั่นกับโอกาส และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ซึ่งผมยังทำได้ไม่ดีพอ